แพทองธารถึงกับหัวเราะเจอคำแรงคณะรัฐมนตรีสืบสันดานชี้อยากให้มองเป็นความตั้งใจเป็นแรงผลักดันให้กันมากกว่า เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภาในสัปดาห์หน้าว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีการประชุมได้ข้อสรุปทุกอย่าง ทั้งเรื่องของถ้อยคำเพื่อไม่ให้สะดุดไปจนถึงเรื่องของนโยบายเรียบร้อยแล้ว และในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลได้ทยอยส่งมาแล้ว เมื่อถามว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะเน้นนโยบายอะไรบ้างนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังคงนโยบายเดิมแต่จะปรับรายละเอียดเล็กน้อยในส่วนของดิจิทัลวอลเล็ตและจะอธิบายบางนโยบายให้เข้าใจง่ายขึ้น เมื่อถามถึงนโยบายกัญชาที่พรรคภูมิใจไทยยืนยันจะเดินหน้าต่อจะพูดคุยกันอย่างไรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารับทราบเรื่องนี้แล้วและจะมีการพูดคุยกันในรายละเอียดคิดว่าคุยกันได้แน่นอนไม่มีอะไร เมื่อถามต่อว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยได้พูดคุยเรื่องกัญชาแล้วหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่จริงได้มีการพูดคุยกับความเข้าใจกันอยู่แล้ว เหลือเพียงการเขียนลงในนโยบายให้เป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อถามถึงนโยบายแรกที่จะสานต่อนโยบายจากนายเศรษฐา หลังจากปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีประชาชนจะได้เห็นทันทีคืออะไรนางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอให้รอรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรที่นายเศรษฐาทำไว้ทำต่อแน่นอนและมีหลายเรื่องเริ่มเข้ามาคุยแล้วว่าจะทำต่ออย่างไรบ้าง เช่นการลงทุนจากต่างประเทศได้มีการขอความมั่นใจมาเพราะเราเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี แต่ยังเป็นคนของพรรคเพื่อไทยและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเหมือนเดิม ไม่อยากให้คนไทยเสียโอกาสทั้งนี้ในส่วนของนโยบายค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้สะดุดและอยากให้ประเทศเดินหน้าต่อ เมื่อถามถึงสนามการค้าไทยกับต่างประเทศจะยังเดินหน้าสานต่อจากรัฐบาลนายเศรษฐาใช่หรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวยืนยันจะเดินหน้าต่อและได้พูดคุยกับหลายหน่วยงาน เมื่อถามว่าการที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแสดงวิชั่นไปนั้นเนื้อหาจะนำมาอยู่ในนโยบายรัฐบาลหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะดูอีกครั้ง นางสาวแพทองธารยังถูกถามถึงความมุ่งหวังกับคณะรัฐมนตรีชุดนี้และตั้งเป้าหมายอย่างไรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคิดว่าดีและคิดว่าดีมากๆจริงๆทุกคนมีความพร้อมที่จะสานงานต่อ และคิดว่าเป็นพลังที่มารวมกันแล้วทำเพื่อประชาชนอยากให้ประเทศไปต่อ ฉะนั้นหลายๆคนมีทั้งหน้าใหม่และหน้าเดิมทุกคนก็พร้อมตรงนี้ เมื่อถามว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาคณะรัฐมนตรีเป็นการสืบต่อครอบครัวเพราะตัวเองไม่ได้ตำแหน่งแต่ให้ลูกให้เพื่อนให้ญาติแทนลักษณะอาจจะใช้คำแรงว่าคณะรัฐมนตรีสืบสันดานนายกรัฐมนตรีอุทานว่าโฮก่อนกล่าวว่าแรงจริงๆด้วย พร้อมกับหัวเราะและกล่าวว่าใช้คำแรงจังจริงๆมีหลายรูปแบบและหลายๆคนที่ไม่ใช่เป็นครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกันและมีหลายๆคู่ที่เป็นครอบครัวต่อกันมาแต่อยากให้มองว่าเป็นความตั้งใจได้ไหม เพราะหลายๆอย่างที่ต้องทำต้องใช้แรงผลักดันอาศัยความภาคภูมิใจของคนรอบข้างฉะนั้นคำว่าเป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรไม่ใช่ข้อเสีย เป็นเรื่องของแรงผลักดันให้กันมากกว่า เมื่อถามว่าพอมีคำว่าคนในครอบครัวก็มีการมองถึงการครอบงำนายกรัฐมนตรียังไม่ปฏิบัติหน้าที่แต่ก็มีเรื่องข้อหารวมถึงการฟ้องร้องก็มีเข้ามานางสาวแพทองธารกล่าวว่าสงสารนายกรัฐมนตรีบ้างอย่าฟ้องอะไรเยอะเลย เป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วและก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ ฉะนั้นอย่างที่บอกและให้สัมภาษณ์ไปบางทีเรื่องเล็กๆอย่าไปให้ความสำคัญอะไรมากเลยแม้แต่เรื่องการฟ้องร้องอะไรต่างๆคนฟ้องก็อย่าฟ้องเยอะเลยมันไม่ได้มีอะไรผิดแบบนั้นอยู่แล้ว เมื่อถามว่าด้วยความที่นายกรัฐมนตรีอายุน้อยและในสถานะต้องนั่งหัวโต๊ะและต้องเป็นประธานบอร์ดโดยตำแหน่งในหลายๆคณะจะประมาทตัวเองหรือกังวลหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เอาจริงๆนะคะตัวดิฉันเองคิดว่าได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้แล้วจากการโหวตของสภาการที่เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่พร้อมที่จะข่มเหงใครแต่พร้อมที่จะรับฟังให้ความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน คิดว่าหลักคิดตรงนี้จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่าง smooth คิดอย่างนั้น เมื่อถามย้ำว่าจะทำให้เกิดความบั่นทอนในการทำงานหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็ไม่ก็โอเคนะคะทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ถ้าทุกคนคิดในใจว่าวิจารณ์ด้วยเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์คิดว่าน่าจะมีแต่โอเคมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพียงแต่ขอกำลังใจกันบ้างแค่นั้นเอง